สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับคลื่นแสงกันนะคะ น้องๆรู้จักคลื่นแสงหรือเปล่าคะ แล้วน้องล่ะ
คลื่นแสงที่มาจากดวงอาทิตย์หรือเปล่าคะ
เราไปถามผู้รู้กันนะคะ ว่าคลื่นแสงเป็นยังไงเชิญทางนี้เลยค่ะ คลื่นแสงเป็นยังไงคะ
อ้าวนี่เธอไม่รู้เหรอว่าคลื่นแสงมันเป็นยังไง
ใช่ ฉันไม่รู้
งั้นเราก็มาดูคลื่นแสงกันเลยนะคะคลื่นแสงนะคะ เป็นคลื่นตามขวางสามารถที่จะเคลื่อนที่ผ่านในสุญญากาศได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีพาหะหรือตัวกลางในการเดินทาง ซึ่งเป็นสาเหตุให้แสงเนี่ยเดินทางในอวกาศได้ โดยจะทำให้เกิดสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และเคลื่อนที่ได้เร็วมากประมาณ 300 ล้านเมตรต่อวินาที เมื่อแสงเนี่ยตกกระทบถึงพื้นเรียบมันจะเป็นมันวาว และทำให้เกิดการสะท้อน แสงก็จะมีคุณสมบัติด้วยกัน 4 ข้อ ก็คือ 1. เดินทางเป็นเส้นตรง 2. มีการหักเห 3. มีการสะท้อน 4. มีการกระจาย โดยประโยชน์ของคลื่นแสงเราก็จะได้มาทำหลาย ๆ อย่าง ก็คืออย่างเช่นเลเซอร์ โดยเลเซอร์เนี่ยเราก็จะมาทำในการตัดเจาะกระจก เลเซอร์ก็นำมาใช้ในการแพทย์ก็คือพวกเลเซอร์ผิวหนัง เลเซอร์ผ่าตัดที่มีขนาดเล็ก และเลเซอร์ก็ยังสามารถมาทำเป็น นำส่งสัญญาณ เส้นใยแก้เส้นใยนำแสง ซึ่งใช้ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เลเซอร์เนี่ยก็สามารถยังมาทำแผ่นซีดี ยังทำให้เกิดรุ้งกินน้ำได้อีกมากมาย ต่อไปเราก็มาดูความรุนแรงของเลเซอร์ และลักษณะของเลเซอร์กันนะคะ